เรื่องมักสับสนนะครับระหว่างรับทำงานให้กับจ้างทำของนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมันเป็นความเกี่ยวข้องกันระหว่างมาตรา สี่สิบวงเล็บสอง สี่สิบวงเล็บเจ็ด แล้วก็ สี่สิบวงเล็บแปดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสามอันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับมันคือการให้บริการเหมือนกันการรับจ้างเหมือนกันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับอันซ้ายสุดนะครับ สี่สิบวงเล็บสองนะครับงานจ้างทาสีนะครับทำสำเร็จได้ด้วยตัวของผู้รับจ้างเองเพียงคนเดียวนะครับอันนี้จะเข้ามาตรา สี่สิบวงเล็บสองนะครับมาเองจบเองนะครับแล้วก็ สี่สิบวงเล็บเจ็ดนะครับคือการรับจ้างที่ต้องหาสีมาเองนะครับได้ค่าแรงบวกค่าของนะครับก็คือถ้าอย่างเงี้ยเข้าลักษณะเป็นการเหมานะครับเพราะว่าเราออกค่าของเองคนที่เขาจ้างเราเนี่ยเขารองานเสร็จปลายทางเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือ สี่สิบวงเล็บเจ็ดนะครับคือเหมานะครับส่วน สี่สิบวงเล็บแปดเนี่ยคือเรามีทีมงานนะครับมากันหลายคนเลยนะครับอย่างที่เห็นในภาพถ้าทาสีเนี่ยมากันหลายคนเลยแล้วก็ผู้จ้างวานเนี่ยเขาหาสีมาให้นะครับเราเนี่ยได้ค่าตอบแทนเป็นค่าแรงอย่างเดียวนะครับแล้วเราเนี่ยต้องจ้างทีมงานกันหลายคนเลยนะครับที่มาทำงานให้อย่างเงี้ยจะเข้าลักษณะเป็น สี่สิบวงเล็บแปดนะครับอ่ะโดยสรุปคือ สี่สิบวงเล็บสองเนี่ยรับจ้างคนเดียว สี่สิบวงเล็บเจ็ดเนี่ยมีค่าของด้วย สี่สิบวงเล็บแปดเนี่ยมีทีมงานแต่ไม่มีของนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะครับของมาตรา สี่สิบวงเล็บสองวงเล็บเจ็ดวงเล็บแปดนะครับที่เป็นเกี่ยวกับงานจ้างบริการนะครับสรุปภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายคืออะไรนะครับให้เราเนี่ยนึกภาพนะครับ คนฝั่งซ้ายกับคนฝั่งขวานะครับตอนต้นของ part หนึ่งนะครับก็คือมันจะมีอยู่สองส่วนนี่แหละที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงสำหรับการหักหน้าที่จ่ายนะครับก็คือคนหักกับคนถูกหักนั่นเองนะครับคนหักก็คือคนจ่ายเงินคนถูกหักก็คือคนคนได้เงินนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วในสี่ประเด็นหลักนะครับก็คือหนึ่งใครจ่ายนะครับใครจ่ายคนนั้นก็เป็นคนหักนะครับสองเงินได้อะไรนะครับก็คือมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดที่เราได้เล่ากันมาจ่ายเงินได้อะไรนะครับอันนี้คือกรอบใหญ่นะแล้วก็จ่ายให้ใครหักเท่าไหร่อันนี้คือมาตราห้าสิบกับมาตราสามเตระศักดิ์นะครับที่อยู่ในกรอบของมาตราสี่สิบนะครับให้เราเข้าใจเป็นภาพอย่างนี้นะครับให้เราจำภาพไว้ว่ามันจะมีคนสองคนนี่แหละที่เกี่ยวข้องกันนะครับสำหรับการหักหน้าที่จ่ายนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับให้เราจำภาพภาพนี้ไว้นะครับภาพแรกก็คือคนสองฝั่งนะครับฝั่งแรกก็คือคนจ่ายเงินฝั่งที่สองก็คือคนรับเงินนะครับแล้วก็จำภาพมาตราสี่สิบเอาไว้นะครับมาตราสี่สิบนี่คือกรอบใหญ่นะครับมีเงินได้ประเภทไหนนะครับจ่ายให้ใครนะครับก็เป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะครับแล้วก็หักเท่าไหร่นะครับมาตราห้าสิบกับมาตราสามจรศาสตร์นี่จะเป็นคนบอกเรานะครับว่าหักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่นะครับอันนี้คือกรอบใหญ่ภาพรวมของภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองนะครับ